พิญญาจากครัวปันสุขนะคะ ในเช้าวันเสาร์นี้จะนำเสนอเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเชิงสร้างสรรค์ค่ะ Ginger Honey Soda นะคะ วัตถุดิบวันนี้นะคะประกอบไปด้วยน้ำขิงร้อนนะคะ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ น้ำผึ้งนะคะ สิบห้ามิลลิลิตร แล้วก็น้ำโซดาค่ะ วิธีทำง่ายๆเลยนะคะ เรานำน้ำขิงร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร มาผสมกับน้ำผึ้งนะคะ ประมาณ สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ละลายให้ทั่วกันนะคะ สรรพคุณของน้ำขิง น้ำผึ้งเนี่ยนะคะ สามารถเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย แก้อาการไข้หวัดได้นะคะ ลดการเสมหะ อาการเสมหะ เราก็จะได้เป็นอีกหนึ่งเครื่องดื่มสุขภาพเชิงสร้างสรรค์นะคะ เสร็จแล้วเราก็เทลงไปในภาชนะที่เราพร้อมเสิร์ฟ เพิ่มความซาบซ่าให้กับเครื่องดื่มนี้ด้วยน้ำโซดาค่ะ จากเครื่องดื่มร้อนก็จะเป็นเครื่องดื่มเชิงสร้างสรรค์นะคะ ตกแต่งด้วยขิงที่เรานำมาต้ม เสร็จแล้วนะคะ Ginger Honey Soda ค่ะ อีกหนึ่งเครื่องดื่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพจากครัวปันสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ